อ่าครับสวัสดีครับวันนี้ จะมารีวิว ของเพื่อน YouTube ส่งมานะครับ แต่ไม่ได้บอกเราไม่ได้บอกเลยว่า ส่งของมาให้นะอะไรเงี้ย หรือบอกในไลน์กลุ่มแล้วก็ไม่รู้ เราเราอาจจะไม่ได้อ่านหรือไม่ได้บอกเลยนะครับ ก็ไงก็ขอบคุณเพื่อนเรา ตอนนี้ก็ไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปทำงานต่างประเทศไป ไม่แน่ใจว่าจะไปปักหลักอยู่นู่นเปล่าไม่รู้เนาะอืม ก็ถ้าที่ไหนมันดีก็ อยู่ที่นั่นแหละนะครับ ดีและมีความสุขนะครับ อยู่และมีความสุข ก็ ก็เป็นหมวกนะครับ หมวก <laughs> หมวกน่าเป็นหมวกฮอกกี้หรือหมวก เบสบอลหรืออะไรสักอย่างนั้นเนาะ ลอสแองเจลิส คือ เมืองที่เขาไปอยู่กันนะครับ ฝั่งตะวันตกของอเมริกา ก็ขอบคุณโค้ชชม แล้วก็น้องซีนะครับที่ส่งมาให้นะครับ เราไปเห็น ป้ายว่าที่จาหน้าซองสมุทรปราการอ๋อ อนุมานแล้วว่าอ๋อใช่ละน่าจะใช่ เพราะว่าก่อนหน้าเห็นไลน์กลุ่มเพื่อนว่าเออ คุณอีท ขอบคุณเพื่อนหน้าอะไรเงี้ยว่าได้รับของแล้วเลย ก็ ลองใส่แล้วก็ สวยถูกใจนะครับ สวยก็ หมวกแก๊ปนะครับ เป็นสีเลือดหมูตัวเลยที เป็นสีตำรวจนะครับก็ โรบินลัช บี โนติกอะไร original อะไร ก็ขอบคุณ ทั้งสองท่านนะครับที่มีน้ำใจส่งมา ให้นะครับก็ก็จะใช้คุ้มนะครับ <laughs> กันแดดกันอะไรได้นะครับ ลองใส่แล้วโอเคเลย เนี่ยครับ อืมพอดีเลย ไม่ต้องขยายอะไรเลยครับ อ่าก็ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ